สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สองถึงสาม ปี จริงๆมันมากกว่านั้นละ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม อาการดีขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ มันก็คือหายแล้วแหละ ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนที่อาจจะหายไว ดังนั้นผมก็จะต้องหาข้อมูลด้วยเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง ปลาดอลลี่นะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้หรือเปล่า จริงๆผมต้องบอกก่อนนะว่าในไทยเนี่ย ไม่ใช่ปลาดอลลี่ที่แท้จริงนะครับผม ปลาดอลลี่ในไทยอ่ะคือคือปลาสวายนะครับ ที่เรากินกันอยู่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเป็นจุดเริ่มต้น ที่เรียก ปลาดอลลี่ในไทยว่าปลาสวายนะครับผม คือปลาดอลลี่จริงๆจะจะไม่ใช่แบบแบบนี้ที่เรากินกัน อ่าครับผม ถ้าถามว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ ควรกินปลาสวายไหม ควรกินปลาดอลลี่ไหม ก็นี่คือคำตอบที่ผมได้ไปค้นคว้าหามาในเน็ตนะครับผม ผมก็ไม่นึกว่าอาหารทะเลปกติผมนึกว่าอาหารทะเลจะกินได้ แต่ว่า ไม่แนะนำให้กินปลาสวายบ่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปลาสวายอ่ะเป็นปลาที่มีไขมันค่อนข้างสูง ซึ่งอาจกระตุ้นให้กรดในกระเพาะอาหารน่ะไหลย้อนขึ้นมาได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีอาการรุนแรงนะครับผม ก็เหตุผลที่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ ก็อย่างที่บอกไป หนึ่ง ไขมันสูง สอง อาจทำให้ท้องอืด เพราะว่าอาหารที่มีไขมันสูงเนี่ยอาจทำให้ระบบย่อยอาหารนะทำงานหนักขึ้น แล้วก็เพิ่มโอกาสการเกิดอาการแน่นท้องหรือท้องอืด ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ กระตุ้นอาการกรดไหลย้อนได้ สาม นะครับ วิธีการปรุงก็สำคัญนะครับผม ถ้าหากทอดหรือว่าผัดในน้ำมันเยอะๆเนี่ย อาหารมันๆอ่ะก็จะกระตุ้นอาการกรดไหลย้อนได้มากขึ้น คือคนกินอาหาร คนกินอาหารพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะ ควรจะต้องเลี่ยงพวกอาหารเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัด แล้วก็อาหารทะเลส่วนใหญ่อ่ะเราจะกินพร้อมกับซีฟู้ดใช่ไหมน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวหวานมากก็ ต้องงดด้วยนะครับผมแล้วถ้าหากแล้วถ้าหากเราอยากกินอาหารปลาดอลลี่หรือว่าปลาสวายมากต้องทำไง ก็ถ้าหากเราได้ปรุงเองนะหรือว่าได้ไปสั่งตามร้านอาหารเนี่ยก็เลือกนึ่งต้มอบหรือลวกดีที่สุดนะครับผมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การทอดในน้ำมันเยอะๆนะครับแล้วก็กินในปริมาณที่พอดีไม่มากเกินไปหรือแล้วก็กินร่วมกับพวกผักผักใบเขียวหรือว่าข้าวกล้องก็ได้แล้วก็หลังจากกินเสร็จก็ อย่านอน ทันทีนะครับผมก็รอสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนอ่าสรุปนะครับผมคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะควรหลีกเลี่ยงปลาสวายหรือปลาดอลลี่เพราะมีไขมันสูงนะครับผมแค่นั้นเองอ่า ก็ สำหรับคนที่คนที่มีอาการกรดไหลย้อนกำเริบหรือรุนแรงอยู่ก็สามารถใช้กาฟิสคอนในการบรรเทาได้ หาซื้อที่ไหนหาซื้อตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าตรงตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับผมหรือว่าจะใช้หมอนแก้กรดไหลย้อนด้วยก็ได้ก็ผมทำคลิปกับอาหารและก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ